ครับ สวัสดีครับ เจอกันครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของช่วงวันที่ 28 ครับ มกราคม พ.ศ. 2564 ครับ มื้อนี้ผมสิพามาลองว่าวนะครับ ว่าวจุฬาขนาด 160 เซนติเมตรครับผม นี่ครับ อย่าตกใจนะครับว่าปีกเป็นหยังคือแอ่นขึ้นแบบนี้ครับ ผ้าลมครับ เวลามันถืกความร้อนนะครับ ปีกจะแอ่นแบบนี้เป็นธรรมดานะครับ ถืกความร้อนยามกลางเว็นนะครับ พอยามกลางคืนนี่สิคายออกเองนะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะรับแอดนะครับ ลมอยู่อุบลนี่ดีแฮงครับ มาเกิดถือเบา โอเคครับ เดี๋ยวมาชมครับ สำหรับว่าวตัวนี้นี่ ผมกะลองเมื่อคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่เมื่อคืนนี่ว่าวก็อยู่สอดแจ้งครับ เอาลงบ่ทันครับ เมื่อคืนนี่ มื้อเช้านี่ครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าบ่มีมือกล้องนะครับ เช้าครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ ลมอยู่อุบลดีแฮงครับผมครับ แบบดีเลยครับ ครับ ย้ำนะครับว่าว่าวตัวนี้นี่ขึ้นแล้วครับ แต่ผมจะทดสอบความมั่นใจครับผม ก่อนสิแบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดชัยนาทไปเล่นเนาะครับเนาะ ครับ ติดผ้าร่มสีดำครับ เพิ่นขอมาครับ เกื้อหลังกลางเลยเด้อ เสียดเหงาเลย อ่ะ ถือกล้องไว้นำเดี๋ยววะ เอ๊ะ มึงถือไป ถือไป แป๊บนึง อย่าเพิ่ง จะเฝ้า ฝ่ามาเด้อ ลมมันแฮง อย่าดึงมาอยู่ ครับ ไปเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวตอบทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ ว่าว 3 เมตรพร้อมสนูเรียนมื้อแลงครับ จวดครับ บาดนี้จวดเลยครับ โอ้ย เฮ็ดไงเด้อครับ ครับ คือฮอดเวลาเอาลงครับ ไปมึงครับ สำหรับว่าวตัวนี้นี่ ผมลองแล้วครับ เมื่อคืนนี้ครับ สำหรับพี่น้องเขามาเบิ่งไลฟ์สดเนาะครับเนาะ ก็จะฮู้ครับ ตัวสีดำครับ ตัวนี้นี่ใช้เวลาลองเมื่อคืนนี่ประมาณ 4 เทส 5 เทสครับผม กว่าสิขึ้นเนาะครับเนาะ แต่ก็ขึ้นแต่เทสแรกแหละครับ แต่แบบแก้ปัญหาว่าวเอียงว่าวหมุนเนาะครับเนาะ จนได้ศูนย์กลางมันเมื่อคืนครับ บาดนี้พอดีว่าบ่มีคลิปครับตัวนี้ครับ ก็อยากให้เพิ่นเห็นเนาะครับเนาะ ก่อนเฮาสิแบ่งให้เพิ่นเพื่อความสบายใจทั้งผมและกะผู้รับเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ส่งผู้รับเนาะครับเนาะ ครับ ไผเอากับผม ผมก็จะมีว่าวให้เบิ่งครับ อัพลงช่องยูทูบให้ชมครับ ให้เบิ่งกันยาวๆเลยครับ หลายปีครับ 5 ปี 10 ปีเรื่อยๆเลยครับ ไผคิดฮอดว่าวเจ้าของก็มาเปิดเบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับผม ครับ ผมกะในฐานะที่ผมเป็นช่างนะครับเนาะ เฮ็ด ผมกะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ เฮ็ดให้งานออกมาดีที่สุดครับผม ครับ หลังจากปล่อยจากมือผม ไป แบ่งให้พี่น้องกับบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะคันว่ามีปัญหาหยังก็ทักมาหาผมได้ทันทีครับ ผมก็ยินดีให้ คำแนะนำดีๆครับ ครับ <coughs> แต่อยู่กับมือผม กะมึงเอาตามคลิปเลยนะครับ อู้ลมแห้งครับลมแห้งครับนี่ครับ <coughs> ใส่หมวกด้วยครับนี่ฮ้อน <coughs> ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนะครับแป๊บหนึ่ง เพื่อความชัวร์ครับผม นี่ลองให้เห็นมันมาเลยครับ โอ้เสียตาครับพี่น้อง สุดมันกำลังแลนมากครับออกกำลังกายครับถือว่าออกกำลังกายครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนครับฮ้อนแดด โอ้ครับสุดยอดครับ โอ้ยว่าตายครับพี่น้องว่าอยู่พระอาทิตย์บ้านนี้ ว่าเขาอยู่ซื้อพระอาทิตย์วะ เนี่ยมเห็นเลย ครับ บุรีรัมย์ขึ้นเงียบนะครับอุบลนี่ร่มโพดแห้งเลยครับตอนนี้ครับพี่น้อง แห้งแล้วแต่ลมมันมาเป็นช่วง นี่ครับว่าวกำลังถอยลง มึงครับจะดึงว่าวขึ้น อะเกิดถือไง เรียบร้อยแล้วครับ แต่แบบมองวาวอะไรครับเพราะว่าวาวอยู่ซื้อพระอาทิตย์ครับผม โอ้ยตายตายเหลี่ยมตาเหลี่ยมตา ใช่บ้านพี่น้องมันเห็นปะ เห็นปะแก
เออเห็นอยู่
เห็นปะ
เห็นอยู่ดำ
นิ่งครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปเชือกมึงครับไปเชือกง่ายๆมึงไว้ว่าจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ โอ้ยตาย ที่เนี่ยมาไปเห็นว่าเกิดโอ้คุณ ขึ้นเรียบร้อยครับ เห็นป่ะ นี่สาวมาต่ำๆกันไหนไหม พอดีก็จะได้เอาลงนะว่าเจอ
ๆเออเห็นอยู่
โอ้ ยอดครับ คนดูกี่คนครับ
60 กว่าคน
ก็คือว่าว่าวตัวนี้ ผมก็ล่องเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะสำหรับคนที่เขามาเมืองที่หลังครับแต่ว่าบ่มีคลิปครับ ผมก็อยากก่อนสิแบ่งให้พี่น้องทางจังหวัดชัยนาทไปเล่นครับขนาด160เซน ผมก็อยากถ่ายคลิปและอัพลง YouTube ให้พี่น้องเพิ่นที่เมากับผมให้เพิ่นได้เมืองให้เพิ่นได้ชมนำครับเพื่อความสบายใจของคนส่งแล้วก็ผู้รับนะครับเนาะครับเนาะ โอ้ ถ่ายมา ครับตอนนี้ว่าวอยู่ซื่อพระอาทิตย์ครับเนี่ยบ่ค่อยเห็นบันไดมันขึ้นสูงแฮง เด้อ พี่น้องครับ บานนี้ผมสีสาวลงนะครับบานนี้ครับ เพราะว่าเช็ควาวครับ วาวนี่น่าจะบ่มีปัญหาแล้วครับบ่เอียงซ้ายบ่เอียงขวานะครับบ่หมุนครับ เดี๋ยวมาชมครับผม ถ่ายวาวเลยก็ได้เห็นบ่
เห็นอยู่ ชัดชัด ย้อนแสงหน่อยนึง เออ
ครับผม พยายามจะสาวเขามาครับพอดีส่องขึ้นไปบ่ได้เลยครับวาวอยู่ซื่อพระอาทิตย์ครับผมเสียบตาแห้ง ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับ นั่นดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นการล่องวาวครับ ก่อนแบ่งให้เพิ่นไปเล่นเนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ครับจบจากตัวนี้นี่ผมก็ว่าสิเฮ็ด150ครับกำลังสิติดครับอีกประมาณ1ชั่วโมงครับผมอีก2โตก็จะไล่สดน่าจะเป็นช่วงดึกๆนะครับประมาณ 3-4 ทุ่มเพราะว่าผมก็ต้องเฮ็ดงานหลายอย่างครับบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ว่าวครับผมครับ ก็จะติดสีน้ำเงินตัวหนึงครับผมแล้วก็สีส้มตัวหนึงนะครับนี่ชี้แจงรายละเอียดไว้ครับเดี๋ยวหาว่าเอ้ยบ่าวเจ๋ง อัพลงว่าวมื้อละ2ตัวครับเอาว่าวตัวเก่ามาอัพอยู่บ่นะครับนี่ชี้แจงให้ฟังเลยครับ ครับผม เพราะว่ามื้อนึงผมจะไล่ว่าวออกมื้อละ2ตัวครับช่วงนี้ครับ ก็จะ ย่อมเมื่อยนะครับจักหน่อยช่วงนี้พักผ่อนหน่อยครับตื่น6 โมงเช้านอนก็ประมาณ6 ทุ่มตี 1ครับ นอนก็5-6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงครับโอเคครับนี่เว้าสู่กันฟังเนาะครับเนาะครับก็ขอบใจไอ้หนุ่มหน้ามนครับคนบ้านน้องเราครับผมจากไอ้หนุ่มอำเภอเขื่องในครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผมให้เกียรติครับ มายังเกาะ
ปล่อยเบาปล่อยเบา
มาปล่อยวาวครับให้บ่าวเจ๋งคนอุบลเนาะครับคนโก้นะครับเนาะครับ ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้ามาคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจผมในการเฮ็ดคลิปนี้และคลิปต่อๆไปด้วยครับผมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้พี่น้องครับปล่อยเบาหูแง่ครับ หูแง่ครับผม นี่คือหูหลักนะครับตามปกตินี่หูหลักครับผม นี่หูหลักเดี๋ยวเราจะมามึง หูหลักที่ขุด แรกๆนะครับเดี๋ยวเราจะมามึงว่า หูแปลวที่มันออกอยู่ซื่อใด เสียปะ เห็นบ่เก้อ บ่มีบ่ บ่เห็นว่ะ ครับ เดี๋ยวสิลองปล่อยมือมันจะขึ้นบ่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวลมดีครับเดี๋ยวสิลองปล่อยมือมันครับว่าจะขึ้นบ่นะครับเนาะ ลองปล่อยมือนะครับ เดี๋ยวรอลมครับรอลมรอลม ขึ้นบ่เกิด
ขึ้น
ฮะ
ขึ้นอยู่
มีลมเหรอ
ตัวล่มซื่อ ลมมันมา
โอเคครับ ลมบ่แฮงปานใดครับ ครับ เจอกันใหม่ครับมื้อหน้า สวัสดีครับ ช่วงแลงเนาะครับเนาะ ครับ ม่วนๆ ครับผม